โรคไมเกรน ใครที่เคยปวดศีรษะโดยเฉพาะบริเวณข้างขมับอย่างรุนแรงจนบางครั้งถึงกับปวดตุบๆตามจังหวะการเต้นของหัวใจ ตามัว และคลื่นไส้อาเจียนทรมานกันมากันมากมาย อาการเหล่านี้คงไม่พ้นโรคไมเกรน โรคนี้มักพบในผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย ส่วนใหญ่สัมพันธ์กับความเครียด การพักผ่อนไม่พอ การโดนแสงไฟจ้าๆ ใช้คอมพิวเตอร์เป็นเวลานาน เมนูป้องกันโรคไมเกรนที่แนะนำคืออาหารอะไรก็ได้ ที่ไม่มีส่วนประกอบของไส้กรอก หมูแฮม เบคอน ช็อกโกแลต ถั่วลิสง ชะอม กระถิน ยกตัวอย่างเช่น เมนูเด็ดชื่อนี้เลยครับ สิบแปด มงกุฎ ซึ่งหมายถึงต้มตุ๋น เพราะว่าในเมนูชามนี้เป็นการนำเอาเนื้อหมูมาตุ๋น แบบที่เรียกได้ว่า สามวันสามคืนเลยทีเดียว ไม่ใช่อะไรหรอกครับ ตุ๋นจนนิ่มแทบจะละลายได้ในปาก แถมน้ำซุปยังมีสมุนไพรจีนอย่างเกากี้ ที่ช่วยบำรุงสายตา ช่วยเพิ่มการมองเห็นตอนกลางคืน ป้องกันการปวดตาจากไมเกรนได้อีกด้วย อีกวิธีหนึ่ง ผ่อนวิธีผ่อนคลายที่ดีสำหรับไมเกรน นวดฝ่าเท้าช่วยรักษาโรคไมเกรนได้ครับ เพราะการนวดแผนไทยจะมีจุดเพื่อแก้ไมเกรน แพทย์แผนไทยเป็นศาสตร์การรักษาที่สุดยอดอีกแหน่อีกหนึ่งแขนงนวด โดยเราจะทำการนวดจุดบริเวณฝ่าเท้าเกี่ยวกับเส้นของสมอง ส่วนหลังและก้านสมองบริเวณก่อนถึงหัวแม่โป้ง ตามด้วยการนวดบริเวณต้นคอด้านหลังบริเวณท้ายทอย ซึ่งตามหลักของการนวดก่อนที่เราจะนวดจุดบริเวณของสมอง เราต้องมีการปูพื้นด้วยการนวดฝ่าเท้า หรือว่าการวอร์มเท้าเสียก่อน อาการส่วนใหญ่ของการปวดไมเกรนบริเวณท้ายทอย เกิดจากการนอนไม่พอทำให้เส้นเลือดมีการอุดตันการไหลเวียนของเลือดไม่ดีทำให้เรารู้สึกมึนหัว วิธีการรักษาก็คือให้นวดบริเวณเส้นเลือด โดยใช้ส้นมือกับปลายมือบีบเข้าหากัน กดเส้นเลือดบริเวณท้ายทอยจากก้านคอลงมาด้านล่าง สามารถทำได้เองเพื่อแก้อาการปวดหัวเบื้องต้น การรักษาโรคไมเกรนจะเริ่มจากการวอร์มเท้าทั้งสองข้าง แล้วจึงเริ่มกดจุดเพื่อรักษาไมเกรนตามเส้นสมองส่วนหลังและก้านสมองครับ ปวดหัวไมเกรนมีอาการอย่างไร อาการไมเกรนจะเป็นอาการปวดหัวที่ไม่ใช่ปวดแบบตื้อๆหรือปวดแป๊บๆ แต่จะเป็นการปวดลักษณะตุบๆ ตุบๆ เหมือนเส้นเลือดกำลังขยายเกิดจากอาการผิดปกติของเส้นเลือดที่ขยายตัวบริเวณขมับ ซึ่งจะมีอาการเริ่มต้น การปวดเริ่มต้นตั้งแต่ หนึ่งวันหนึ่งอาทิตย์จนกว่าจะหายหรืออาจจะเป็นอาทิตย์ หรือเป็นเดือนก็ได้แล้วแต่คน อาการพวกนี้เชื่อกันว่าเกี่ยวกับสารบางอย่างที่กระตุ้นการขยายตัวของหลอดเลือดมากขึ้น ยกตัวอย่างเช่น ช็อกโกแลต ชา กาแฟ แฮม เบคอน น้ำส้มสายชู แอลกอฮอล์ ถั่วแอลมอนด์ ซึ่งคนที่เป็นไมเกรนควรจะหลีกเลี่ยงอาหารที่กล่าวมานี้ อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือความเครียด การพักผ่อนที่ไม่เพียงพอและแสงไฟวุบวุบวับวาบ ซึ่งบางครั้งถ้าอาการไมเกรนกำเริบผมจะแนะนำให้ผู้ป่วยดื่มน้ำเก๊กฮวยจะสามารถทำให้อาการไมเกรนดีขึ้นได้ สำหรับเมนูอาหารที่แนะนำก็คือปลาผัดขึ้นฉ่าย และเนื่องจากไมเกรนเกิดจากการขยายตัวของหลอดเลือด วิธีที่ทำให้หายชะงัดได้เลยก็คือการดื่มน้ำที่เย็นจัดๆ เอาน้ำใส่น้ำแข็งแล้วเติมน้ำเย็น ดื่มเข้าไปให้มันจี๊ดขึ้นสมอง ความเย็นของน้ำจะทำให้หลอดเลือดหดตัว อาการปวดศีรษะก็จะดีขึ้น อาการที่พบควบคู่กับโรคไมเกรนคือคลื่นไส้ปวดหัวตามัว ถ้ามีอาการคลื่นไส้หรือปวดหัวมากกว่าปกติ ที่ไม่เคยเป็นมาก่อนก็ควรไปพบแพทย์เฉพาะทางดีกว่าครับ สุขภาพดีอยู่ไม่ไกลขึ้นอยู่กับการใส่ใจและการดูแลครับ เกร็ดเล็กๆน้อยๆของขึ้นช่าย รากแก้จุกเสียด ขับน้ำเหลือง ขับปัสสาวะ ต้น ขับระดู แก้ความดันโลหิตสูง ขับปัสสาวะ แก้อาการเมา แก้อาเจียน รับประทานมากจะทำให้เป็นหมันได้ ใบ แก้โรคความดันโลหิตสูง แก้อาการตกเลือด แก้โรคลมพิษ เมล็ด ขับลม ขับระดู ขับปัสสาวะ แก้อาการเกร็งของกล้ามเนื้อ เป็นยาบำรุง ใช้บำรุงหัวใจ ทั้งต้น ลดความดันโลหิต และแล้วก็ขับระดู โรคท้องผูก อาการท้องผูกที่พบกันโดยทั่วไปมีสาเหตุของการท้องผูกได้หลายได้หลากหลาย เป็นได้ตั้งแต่การอ่อนแรงของการบีบตัวของลำไส้ ประเภทที่ว่ามาถึงแล้ว แต่ไม่มีแรงบีบไล่ออก หรือลำไส้บีบตัวไม่สม่ำเสมอ ก็ไม่ปล่อยอุจจาระออกมาทุกวัน รวมไปถึงการรับประทานน้ำและอาหารที่มีกากใยน้อยเกินไป ดังนั้น คนที่เป็นโรคเรื้อรังที่ทำให้ลำไส้อ่อนแรง หรือคนสูงอายุก็จะเสี่ยงต่อสภาวะนี้มากขึ้นครับ ท้องผูกสามารถนำไปสู่โรคใดได้บ้าง ท้องผูกสามารถทำให้เกิดสภาวะต่างๆได้มากมาย ที่พบกันบ่อยๆ เช่น ริดสีดวง แบบที่เรียกว่าลมมันเย็นไม่กล้านั่งทับเพราะปวดมากๆ หรือผิวพรรณหมองคล้ำไม่สดใส เป็นสิวบริเวณใบหน้าโดยเฉพาะตรงเหนือริมฝีปาก เพราะระบบขับถ่ายไม่ดี สารพิษออกไม่หมด เมนูอาหารป้องกันโรคท้องผูก อาหารป้องกันโรคท้องผูกที่หมอขอแนะนำคือยำถั่วพู ส่วนประกอบง่ายๆครับ คือไข่ต้ม น้ำยำสามรส กุ้ง หมู ปลาหมึก หอมเจียว เวลาทอดให้ทอดตอนน้ำมันกำลังเดือด ใส่หอมลงไปทันที เพื่อที่จะไม่มันไม่อ้วน ส่วนเทคนิคการต้มไข่ ต้ม สิบ นาทีจะสุกพอดี ต้ม แปด นาทีไข่จะเป็นยางมะตูม ใส่เกลือนิดหน่อย เวลาต้มก็จะแกะเปลือกง่าย หลังจากเจียวหอมเสร็จแล้ว ใส่เครื่องเคียงที่เตรียมมาทั้งหมดคลุกเคล้าเข้าด้วยกันแล้วจัดใส่จานวางเสิร์ฟพร้อมทาน ทำไมยำถั่วพูจึงช่วยป้องกันท้องผูกได้ เพราะโรคท้องผูกต้องรับประทานผักผลไม้ที่มีกากใยให้มาก เช่น กล้วย ส้ม มะละกอ และทานไฟเบอร์ให้มาก เช่น ธัญพืช ข้าวกล้องไม่ขัดสี หรือแม้แต่ถั่วพู ที่เป็นเมนูของเมนูเด็ดของเราในวันนี้ และดื่มน้ำให้เยอะๆ เพื่อช่วยในการระบายครับ สรรพคุณของถั่วพู ถั่วพูมีวิตามิน เอ ซี และ อี แคลเซียม ฟอสฟอรัส มีสารช่วยย่อยกรดไขมันอิ่มตัว เป็นยาชูกำลังบรรเทาอาการปวดตามข้อ เมล็ดถั่วพูมีโปรตีนสูงมาก ฝักรับประทานได้ทั้งผักสด และนำไปประกอบอาหาร การดื่มน้ำเยอะๆ อย่างน้อย สอง ลิตรต่อวัน ช่วยเพิ่มการไหลเวียนของเส้นเลือด และช่วยเคลื่อนมวลอุจจาระให้ขับออกมาได้อย่างง่ายดาย ไม่ทำให้ลำไส้แห้งขอดเวลาที่ร่างกายดูดซับน้ำกลับเข้าไปในบริเวณลำไส้ใหญ่ อุจจาระจึงไม่แข็ง และท้องไม่ผูก ไม่ต้องออกแรงเบ่งให้มาก การดื่มน้ำผลไม้ที่จะช่วยระบายท้องควรเป็นน้ำผลไม้แบบใด ระหว่างน้ำผลไม้คั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับน้ำผลไม้ผสม น้ำผลไม้จะช่วยเพิ่มกากใย แต่การเลือกดื่มน้ำผลไม้ที่จะช่วยระบายควรจะเป็นน้ำผลไม้ที่ผสมเนื้อผลไม้ด้วย แบบที่เรียกว่าเบน ไม่ใช่จุ้ย ที่จะมีแต่น้ำอย่างเดียวไม่มีกากใยนะครับ ตารางปริมาณ แสดงปริมาณเส้นใยในอาหาร กรัมต่อ หนึ่งร้อย กรัม เมล็ดพืช รำข้าว มีเส้นใยอาหาร สองจุดแปด กรัม ข้าวกล้อง สองจุดหนึ่ง ข้าวขาว ศูนย์จุดเจ็ด ถั่วเขียว ยี่สิบหก ถั่วแดง ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ด ถั่วแดงหลวง ยี่สิบหกจุดเก้า ถั่วลิสง สิบเก้าจุดหก ถั่วเหลือง ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด งาขาว ยี่สิบเอ็ดจุดสี่ งาดำ สิบจุดสอง ผลไม้ ทุเรียนชะนี หนึ่งจุด สี่จุดหนึ่ง มะละกอ หนึ่งจุดสาม ฝรั่ง สามจุดเจ็ด ละมุด แปดจุดหนึ่ง กล้วยน้ำว้า สองจุดห้า มะม่วงน้ำดอกไม้สุก สองจุดหนึ่ง มะม่วงแรดดิบ สามจุดหก สับปะรด หนึ่งจุดสอง ส้มเขียวหวาน หนึ่งจุดหก เงาะโรงเรียน สองจุดสี่ องุ่น หนึ่งจุดหนึ่ง แตงโม ศูนย์จุดสาม ผักกะหล่ำปี หนึ่งจุดหก ดอกกะหล่ำ สองจุดสอง แตงกวา หนึ่งจุดสาม ถั่วงอก สองจุดสอง บรอกโคลี สองจุดเก้า ป่วยเล้ง สองจุดสี่ ผักกวางตุ้ง สองจุดสาม ผักกาดขาว หนึ่งจุดหก ผักกาดหอม หนึ่งจุดแปด ผักตำลึง สองจุดสอง ผักบุ้งจีน สองจุดสี่ ฟักเขียว หนึ่งจุดเจ็ด ฟักทอง หนึ่งจุดแปด มะเขือเทศ หนึ่งจุดเจ็ด มะเขือเปราะ สองจุดเก้า มะเขือยาว สองจุดสาม มะระจีน สองจุดแปด หน่อไม้ฝรั่ง สองจุดแปด มะเขือพวง สิบสามจุดหก สะเดา สิบเอ็ดจุดหก พริกขี้หนู เก้าจุดเก้า ผักกระเฉด ห้าจุดสาม แครอท สี่จุดศูนย์ ชะอม สามจุดเก้า ถั่วฝักยาว สามจุดแปด ถั่วลันเตา สามจุด สาม เห็ด เห็ดฟาง สองจุดหนึ่ง เห็ดนางฟ้า สองจุดหนึ่ง เห็ดหูหนู สองจุดหนึ่ง ผลไม้ที่ช่วยในการระบาย เช่น ส้ม กล้วย สมุนไพรที่ช่วยในการระบายคือ ตะไคร้ แก้อาการท้องอืดท้องเฟ้อ แน่นจุกเสียด ขิง แก้หวัด ขับเหงื่อ บำรุงกระเพาะอาหาร ช่วยย่อยอาหาร แก้คลื่นไส้อาเจียน มะนาว ช่วยขับลม รักษาอาการท้องอืดท้องเฟ้อ แน่นจุกเสียด เจอสามสหายแบบนี้เลยมีไอเดียดีๆมาทำเครื่องดื่มกันครับ เครื่องดื่มค็อกเทลสมุนไพรไทยไม่มีแอลกอฮอล์ประกอบด้วย ตะไคร้ขิงมะนาวมาผสมกัน ดื่มเข้าไปแล้วช่วยระบายได้ดีมากครับ ดื่มแค่ช็อตเดียวก็ถ่ายออกมาได้หลายช็อตกันเลยทีเดียวครับ เพราะบางคนดื่มแค่น้ำขิงก็ระบายแล้ว แต่นี่ยังมีถึงสามสหายมาช่วยกัน คำถาม สามถึงสี่ วันถ่ายทีเป็นอย่างไรบ้าง หมอก๊อฟขอตอบว่าสารพิษจะตกค้างในร่างกายสิวมากขึ้น ผิวพรรณไม่สดใส แน่นท้อง เรอมีกลิ่นเหม็น พูดออกมาที แบบรถเทศบาลคว่ำหรือ สวยแต่เหม็นแบบนางงามตแบบนางนางงามตด คลอโรฟิลสกัดจากสารใบเขียวของพืช ทานเข้าไปไม่ได้สังเคราะห์แสงได้นะครับ แต่ทานแล้วจะช่วยระบาย ช่วยขับถ่ายเพิ่มออกซิเจนในเลือด โรคเรื้อรังต่างๆก็ดีขึ้น เวลาอดหลับอดนอน พักผ่อนน้อยแบบที่ดีเจบางท่านจัดรายการ หก ชั่วโมงตื่นเช้ามาไม่ทันทานข้าว แต่ทานคลอโรฟิลก็สดชื่นจริงๆ คนที่เมาทานคลอโรฟิลแก้แฮงก์เพราะขับสารพิษที่ตับออกได้ การขับถ่ายที่เหมาะสม ควรขับถ่ายวันละกี่ครั้ง หรือถ่ายวันละกี่ที จำนวนครั้งของการถ่ายอุจจาระที่ถือว่าน้อยผิดปกติโดยทั่วไปน้อยกว่า สาม ครั้งต่อสัปดาห์ ถือว่าผิดปกติครับ โดยการถ่ายอุจจาระนั้นมีลักษณะเป็นก้อนที่แข็งขึ้นหรือเป็นก้อนที่เล็กลง ควรออกกำลังกายอย่างไรในปริมาณเท่าไรต่อสัปดาห์จะช่วยระบบขับถ่ายได้ การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอจะช่วยกระตุ้นการบีบตัวของลำไส้ไม่ต้องมากมาย แค่ขยับร่างกายเบาๆ หลังรับประทานอาหารวันละ สามสิบ นาทีก็เพียงพอแล้วครับ อาหารห้าหมู่รับประทานอย่างไรให้พอดี การทานอาหาร การทานอาหารในปริมาณที่เหมาะสมอย่างเช่น ทานข้าวแป้ง แปดถึงสิบสอง ทัพพี ผัก สี่ถึงหก ทัพพี ผลไม้ สามถึงห้า ส่วน นมพร่องมันเนย หนึ่งถึงสอง แก้ว เนื้อสัตว์ไม่ติดมัน หกถึงสิบ ช้อน น้ำ แปดถึงสิบ แก้วต่อวัน ส่วนน้ำมัน น้ำตาล เกลือให้รับประทานปริมาณน้อยๆ นอกจากจะทำให้ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์แล้วยังป้องกันโรคหัวใจและไม่มีปัญหาต่อระบบขับถ่ายอีกด้วย การรับประทานเนื้อสัตว์ติดมันทำให้เสียน้ำ ลำไส้กับดูดน้ำกลับ ยิ่งดื่มน้ำน้อยอีกยิ่งทำให้ท้องผูก ต้องทานผัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของมื้ออาหาร อย่าเขี่ยผักออกนะครับ เพราะมีผลต่อสุขภาพลำไส้ ท้องผูกมีกี่ประเภท ท้องผูกมีสองประเภทนะครับ ท้องผูกแบบแรกเป็นประเภทที่ไม่พบบ่อยในคนไทย คืออ่อนแรงลำไส้ ไม่มีแรงบีบตัว ทาน ทานใยอาหารน้อย ดื่มน้ำน้อย ขาดการออกกำลัง ฝึกขมิบให้บ่อยๆก็ไม่ได้ช่วยครับ ท้องผูกแบบที่สองคือการหดเกร็งลำไส้บีบเกร็งแบบไม่เป็นจังหวะ บีบตรงนั้นบ้าง บีบตรงนี้บ้าง อาจเป็นโรคทางจิตใจ ระบบประสาท สูบบุหรี่จัด หรือทานอาหารที่ทำให้ลำไส้ ลำไส้ใหญ่อุดตัน คาร์โบไฮเดรตโมเลกุลโมเลกุลใหญ่เชิงซ้อน เช่น โฮลวีต ข้าวกล้องไม่ขัดสี ธัญพืช หรือผลไม้ พวกกล้วย ส้ม มะละกอ ช่วยให้ระบบขับถ่าย ทำงานง่ายขึ้นครับ รู้เทคนิคดีๆแบบนี้แล้ว คงไม่ต้องไปนั่งหน้านิ่วคิ้วขมวด อวดรอยย่นเพราะต้องทนเบ่งอุจจาระแล้วนะครับ